นี่มันหนังตำนานรักสาวใกล้ชีวิตกับชายขี้กลัวชัดๆฮะกับคอนเซปต์หนังครับเงียบให้รอดเช่นเคยที่โคจรมาถึงภาค สาม แล้วกับเรื่อง A Quiet Place Day One ครับแล้วก็ขอต้อนรับด้วยนะครับกับสมาชิกสาขาใหม่ ไอแมกซ์ ของเรากับสาขาบางกะปินั่นเองครับสวยงามตระการตามากนะครับยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับใครอยู่แถวนั้นก็ไปแวะใช้บริการกันได้เนาะมาเดี๋ยวมาพูดถึงตัวหนังกันบ้างดีกว่าครับในตัวหนังนี้ยังคงใช้ความเงียบนะครับในการเอาชีวิตรอดเช่นเคยจากฝูงเอเลี่ยนที่ชื่อว่า Dead Angel นะที่เข้ามาปลุกโลกในวันแรกนั่นเองนะส่วนตัวรู้สึกว่าตัวหนังเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสกับตัวสัตว์ประหลาดเท่าไหร่นะครับถ้าอยากจะดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่มันมาทำไมอย่างเงี้ยอาจจะ สงสัยเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยากดูการเอาชีวิตรอดของตัวละครในเรื่องก็น่าสนใจนะเพราะว่าในเรื่องครับพูดถึงตัวแซมครับหญิงสาวนะฮะที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วเนาะที่ต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้แบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะครับทุกคนรอบข้างตุยกันหมดนะครับแล้วก็มีประกาศจากรัฐบาลให้ทุกคนอยู่ด้วยความเงียบสงบนะครับมันจับขึ้นเสียงได้เนาะและที่สำคัญคือให้รีบไปที่ท่าเรือเพื่อเอาชีวิตรอดครับเพราะว่าสัตว์ประหลาดนะครับพวกนั้นจุดอ่อนของมันคือน้ำไม่สามารถตามน้ำได้นั่นเองเนาะซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่เธอนะครับตั้งใจไว้แต่ความจริงแล้วเป้าหมายของเธอคือเธออยากกินพิซซ่านะครับผมเพราะว่าเธอก็คงคิดว่าเธอหนีไปคงไม่พ้นนะเอออยากจะกินพิซซ่านะครับผมจนไม่เจอกับพระเอกครับลงไปลงมาเจอกับพระเอกครับซึ่งเธอซึ่งเขาเนี่ยเป็นทนายที่มาอยู่ตัวคนเดียวครับแต่ว่าเขาขี้กลัวมากนะครับกลัวการอยู่คนเดียวเอาตัวรอดไม่ไหวแน่ๆก็เลยตามนางเอกไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ได้มาดูแลเธอนางเอกนะฮะแล้วก็แมวของเธอที่ชื่อโฟโต้ด้วยนะครับโฟโต้เนาะเออแล้วแมวก็เหมือนจะเป็นตัวหลักของเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยปริยายเลยทีเดียวต้องไปลุ้นครับว่าทั้งสามชีวิตนี้จะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ครับส่วนตัวรู้สึกว่าหนังแอบกลางๆนะอาจจะไม่ได้แบบว้าวหรือแย่ขนาดนั้นนะก็แอบขัดใจบางฉากเหมือนกันนะอย่างเช่นฉากหนีกลางเมืองคือจะออกกันมาเยอะแยะเพื่ออะไรก่อนนะครับผมมันก็แน่นอนว่าไม่รอดอยู่แล้วเนาะแล้วก็นะครับเรื่องเสียงเนาะแล้วส่วนตัวรู้สึกว่าเราอยากให้มันเงียบกว่านี้บางฉากอะไม่ต้องใส่ดนตรีมันก็ได้เนาะเออไหนๆหนังก็คอนเซ็ปต์ความเงียบแล้วนะมันจะตื่นเต้นกว่านี้เยอะเลยทีเดียวครับผมแต่ว่าส่วนที่ชอบของหนังก็มีเช่นกันนะอยากจะบอกว่าเออเคมีของตัวพระนางคู่กันเนี่ยเขาก็โอเคลงตัวน่ารักดีนะมันจะมีซีนแบบน่ารักน่ารักช่วงท้ายๆเรื่องเออน่ารักแล้วก็แน่นอนว่าน้องแมวโฟโดของเรา น่ารักมากต้องลุ้นนะว่านางจะรอดหรือเปล่าก็ไปติดตามต่อในหนังนั่นเองครับผมแล้วก็แนะนำนะครับว่าใครอยากจะไปดูระบบ ไอแมกซ์ สาขาใหม่กริ้งก็สาขาบางกะปิได้เลยครับผมเฮ้ยเราไปดูระบบ ไอแมกซ์ แน่นอนถึงตาถึงใจแน่นอนครับ